ที่รักคะกินข้าวได้แล้วค่ะ
ครับ
คุณคุยกับใครอยู่คะ ทำไมมีความสุขจัง
คุยกับเพื่อน กินข้าวกันเถอะ
ทำอะไรอยู่คะ ทำไมเงียบไป
อย่าเพิ่งไลน์ผมตอนนี้นะ ผมรู้สึกว่า ตอนที่คุณทำอาหารไม่อร่อยเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ
ตลอด3 ปีที่ผ่านมาฉันก็ทำแบบนี้ของฉันตลอด เป็นเพราะว่าคุณกินเบื่อแล้วมั้งคะ คุณถึงรู้สึกว่ามันไม่เหมือนเดิม นัท คุณเคยคิดจะทำอาหารให้ฉันกินบ้างไหมคะ
คุณเป็นเมียของผม คุณก็มีหน้าที่ทำอาหารให้ผมกิน แต่ถ้าใช้ให้ผมทำผมว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของผม
ที่ผ่านมา ฉันรู้สึกว่าฉันเป็นคนโง่มากเลยที่ทนคนกับผู้ชายที่เห็นแก่ตัวอย่างคุณได้มาตั้ง3 ปี
แล้วนี่คุณบ่นอะไรของคุณเนี่ย
นัท ฉันอยากถามคุณตรงๆ คุณเบื่อฉันแล้วใช่ไหมคะ คุณถึงแอบคุยกับคนอื่น
ผมไม่รู้จะอธิบายกับคุณยังไง ก็ผู้หญิงคนนั้นมาชอบผมเอง เขาทักไลน์หาผมก่อน แล้วคุณจะให้ผมห้ามพวกเขายังไง
คุณห้ามเขาไม่ได้ คุณก็ห้ามใจตัวเองสิคะ คุณมีฉันแล้ว คุณก็ควรยับยั้งชั่งใจตัวเองบ้าง
คือว่า
เขาทักมาหาคุณก่อน ถ้าคุณไม่ตอบเขาก็ต้องไม่ทักมาอีก แต่ที่เขาทักมาอยู่ เพราะว่าคุณยังตอบเขาอยู่ไงคะ
ผมก็แค่
นัท คุณกล้านอกใจฉันได้ยังไงคะ ทั้งที่ฉันรักและซื่อสัตย์กับคุณมาโดยตลอด ฉันกลายเป็นคนไร้ค่าในสายตาคุณแล้วใช่ไหมคะ คุณถึงไม่แคร์ความรู้สึกของฉันเลย
พอแล้วพอแล้ว คุณเลิกงี่เง่าได้ไหม เอางี้ คุณเอามือถือผมไป คุณอยากบล็อกใครคุณก็บล็อกเลย โอเคไหม นี่คุณบล็อกใครไปบ้างเนี่ย
ไม่ต้องกลัวว่าฉันจะบล็อกใครหรอกนะเพราะฉันบล็อกไปแค่คนเดียว นั่นก็คือฉันเอง